จ้า ส่องพระก่อน นี่นี่พระ พระ ส่องพระก่อน เซียนพระ นี่ไง กล้องส่องพระเนี่ย นี่ แท้ไหม จ๊ะ จ๊ะ ว่าไงคะ ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อว่าไงคะ เอานี่ พ่อให้กล้องส่องพระ ไปส่องดูดิ ของแท้ไหม เอา แท้ไหมคะ ส่องพระดูดิ ไอ้ ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว กินหม่ำ เอา กินหม่ำ กินหม่ำ ตุ๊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  เอาหม่ำให้ลูกกินเดี๋ยว ว้าย หนูไม่กินหม่ำ กินหม่ำก่อน
ทำไมอ่ะลูก น้อง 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 ลงกับน้องแมวแล้ว โอ้ มา มา แมวกินโม่น้อง กินโม่กับแมว แมว แมวหนู กินหมู กินหมูหนูนี่